เราแจ้งความไปแล้ว
ค่ะแจ้งความไปแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเขาหายไปเลยอ่ะไม่คงไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วค่ะตามยากมากค่ะ
หวังอีกไหมคะ
ความหวังแบบริบหรี่อะ <laughs> จะบอกว่าไม่หวังเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็เสียดายเสียดายเงินเหมือนกันมันก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ของออมเองเท่าไหร่ได้นะตอนนั้น
ก็หลักแสนใช่
เออหลายคน
ค่ะคือจริงๆออมอะคิดว่าออมมาโดนคนเดียวคิดว่าเฮ้ยฉันแบบซวยเลยจะซวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเอ้ยพอถามไปถามมากอฟก็โดนพี่ก้องก็คือโดนก็คือจากเอเจนต์เดียวกันเนี่ยค่ะใช่ก็คือยังไม่มีใครได้เลยสักคน
กันหลายคนอย่างนี้จะรวมตัวกันไหมคะ
จะมีการ
คือจริงๆเหมือนกับว่ามีตัวแทนนะคะเป็นผู้จัดการเราก็ทั้งของออมของกอฟอะไรเงี้ยก็คือเป็นตัวแทนแบบดำเนินคดีอะค่ะ
อืม ตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องไปถึงไหนออมได้ยินว่าเขาไปอยู่อังกฤษ <laughs> อันนี้คือได้ยินจากพี่ก้องอะไรเงี้ยค่ะอืม
ได้มีถามทาง
ทางเราเอง
ตำรวจบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างติดตาม
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่กลับมาก็ยังยุ่งๆอยู่ถ่ายละครนั่นนี่เลยไม่ได้แบบเหมือนเหมือนไปด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
มันคืบหน้าขึ้นเยอะกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เล่าให้ฟังไหมว่า
ไม่เลยค่ะเหมือนกับว่าไม่ไม่มีเลยค่ะ
อย่างนี้ต่อไปเวลาเราจะจองตั๋วเราจะต้องยังไงระวัง
นี่แหละค่ะประเด็น
เออ
<laughs> ว่าบอกว่าคือคือหนูก็เหมือนผู้ใหญ่เขาก็สอนมาเนาะว่าจริงๆแล้วเราอ่ะควรเจาะจะจองตั๋วเครื่องบินเองจริงๆระบบเอเจนซี่เนี่ยมันอาจจะเชยไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้การจองตั๋วเครื่องบินคือง่ายมากเราสามารถคือจองแบบออนไลน์ได้หมดไม่ว่าจะสายการบินไหนก็คือราคาพอๆกันเลยอ่ะไม่ได้ยากเหมือนอาจจะไม่รู้ว่าสมัยก่อนอาจจะยากหรือเปล่าแต่สมัยนี้คือแบบอาจจะแบบไม่ยากเวลาที่เราซื้อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรซื้อเองดีกว่าเพื่อป้องกันแบบมิจฉาชีพกลุ่มนี้อะค่ะ
อันนี้เหมือนเลิกหวังที่จะได้คืนไปเลยไหมคะ
เข็ดเลย
อะไรนะคะ
เลิกหวังที่จะได้เงินคืนไหมคะ
อืมก็ก็ ประมาณนั้นเลยค่ะถือว่าแบบ ทำบุญฟาดเคราะห์สิ้นปี
เข็ดเลยเนาะ
แต่ก็
<laughs> เข็ดเลยพูดเลยระบบระบบนี้ออมเข็ดมากจริงๆออมก็เห็นใจคนที่เขาทำแบบสุจริตนะคะคือเขา คือเขาทำดีอะแต่ว่าอาจจะโดนผลกระทบว่าเฮ้ยคนที่ทำไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทำให้อีกหลายๆคนเนี่ย พอเห็นเคสเราเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าจองตั๋วเครื่องบินกับกับเอเจนซี่อาจจะแบบจองเอง
เพราะจริงๆก่อนหน้านี้เคสแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเราเองไม่ได้คิดว่าเราจะเกิดขึ้นกับเรา
ไม่รู้เลยค่ะออมเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าแบบอ๋อนี่มีมิจฉาชีพกลุ่มนี้ด้วยเหรอ
เออ
คือไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมารู้อีกทีก็คือ รู้ว่าพี่บอยก็ยังก็เคยโดนอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกันเลยค่ะ
เป็นเอเจนซี่ประจำไหมคะที่เราเคยเคย
อ่าของออมไม่ไม่ประจำนะคะแต่ว่าอย่างอย่างของได้ข่าวว่าที่แกรมมี่เขาก็ใช้มาเก้าปีเลย ใช่ก็คือโดนกันเยอะเลยค่ะ
ถือเป็นถือเป็นปีปีแบบปีซวยของเราเลยไหมคะเพราะว่ามีหลายเรื่องเลยที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา
ฟาดเคราะห์
ฟาดเคราะห์แต่เชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะมีอะไรดีมาชดเชยอ่ะอ่าว่างั้นเถอะเหมือนตอนรถหายเงี้ย <laughs> หลังจากนั้นก็โอเคนะชีวิตก็ดีแต่ว่าเราก็เหมือนอ่ะฟาดเคราะห์ไปเราไม่อยากจะคิดมากค่ะ
อ่ะเหมือนเพิ่งผ่านเพิ่งผ่านวันเกิดมา ปีนี้มีของขวัญให้ตัวเองอะไรยังไงไหมคะ
ค่ะ ปีนี้อะฮะก็คือไปเที่ยวแหละช่วงช่วงปีใหม่อะค่ะแล้วก็เหมือนจัดทริปนั่นก็คือเหมือนของขวัญให้กับตัวเองละเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอะไรที่แบบ ยาวๆขนาดนี้เลยนี่ก็อายุเยอะแล้ว <laughs> เพิ่งได้ไปเที่ยวโซนนู้นปกติอยู่แต่โซนเอเชียค่ะก็ก็สนุกแบบได้อะไรใหม่ๆกลับมาค่ะ
ปีนี้ตั้งใจใหม่ๆอะไรใหม่ๆตั้งใจรับงานมากขึ้นหรือยังไงคะ
อยากรับงานพอดีพอดีมากกว่ามากขึ้นนี่ไม่ไหว แบบร่างร่างกายจะไม่ไหว <laughs> ก็อยากแบบรับพอดีพอดีแต่ว่าแบบอยากให้มีคุณภาพอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอออยากจะอยากจะให้แฟนๆที่รอรอดูงานเราแล้วเขาแบบมีความสุขแบบคุ้มที่เขารอดูเราอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าปีที่ผ่านมาถือว่าหนักสำหรับออม
หมายถึงเรื่องอ่าก็ก็หนักค่ะ
งานเยอะ
คือทำงานหนักเหมือนกัน แล้วปีนี้ก็ดูดู schedule แล้วก็คงหนักเหมือนกันยาว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ออมก็จริงๆออมก็โอเคนะ อยู่กองบางทีไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็สนุกสนุกค่ะ
อย่างเล่นกับช่องสามนี้เรามีสัญญาไหมคะ
เอ่อไม่ได้มี contract ค่ะ คือเหมือนกับว่า เราก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่ แล้วก็เหมือนโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดี ทางพี่ไก่เขาก็ให้โอกาสเราทางช่องก็ให้โอกาสเราเข้ามาลองลองเล่นเอ่อละครค่ะ ก็ก็จะเต็มที่ค่ะ
ยังเรียกว่ายัง happy กับการเป็นนักแสดงอิสระ
ก็ก็ยัง happy อยู่ค่ะ
เคยคิดจะแบบว่าเซ็นที่ไหนสักที่เลยไปเลยไหมคะ
เออจริงๆก็มันมันก็มีหลายเหตุผลอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องต้องต้องดูว่ายังไงก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่จริงๆ คือออมก็เชื่อว่ามันทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเกิดเราเราตั้งใจทำอะไรดีๆเนี่ยมันมันมันก็ดีค่ะ
เหมือนเราเล่นละครกับช่องสามก็เยอะเหมือนกันทางผู้ใหญ่ช่องสามมีชวนบ้างไหมคะ
อ่าก็ก็มีนะคะก็มีบ้างค่ะก็ยังอาจจะอยู่ในช่วงคุยคุยอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอนาคตก็อาจจะมีสิทธิ์จะเซ็นกับช่องสาม
อ๋อค่ะคือช่องสามนี่รักอยู่แล้ว <laughs> หมายความว่าเราก็อยู่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
อะไร
เออก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องประมาณปลายเดือนเนี้ยค่ะเปิดเปิดพร้อมกันกับเรื่องนี้เจ็ดวันเต็มหนู ค่ะ
ไหวไหมครับเนี่ยสำหรับ
เกินไหวไหมคะ
การพักผ่อนอะไรอย่างงี้
หนูสงสารผู้กำกับมากกว่าค่ะ <laughs> เรานักแสดงเรายังโอเคค่ะ
แล้วอย่างโปรเจกต์ Yes or No ล่ะคะออม
ค่ะ
คืบหน้าหรือยังหรือยังไง
อ๋อหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้เล่นอยู่แล้วค่ะเรื่องนั้น
อ๋อคือเขามาแล้วว่าเราไม่เล่น
ค่ะใช่ค่ะ
มันติดอะไรยังไงออม
อ๋อหนูไม่ได้ติดอะไรค่ะแต่ว่า <laughs> เขาไม่ได้ชวนหนูเล่น
หรอแต่ตอนแรกแบบหลายคนก็ลุ้นอยู่ผู้กำกับก็ลุ้นอยู่แบบกลัวคิวออมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยค่ะใช่